สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 7:19 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสังฆทานพระสงฆ์10 รูปพระราชอุทิศถวายแด่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตาทรงเป็นพระบรมราชเทวีในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชโอรสและพระธิดา8พระองค์รวมทั้งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเสด็จสวรรคตณพระตำหนักใหญ่วังสระปทุมเมื่อวันที่ 17 ธันวาคม 2498 พระชนมายุ 93 พรรษา 3 เดือน 7 วัน ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งเพื่อให้การสังคมสงเคราะห์และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์พัฒนาประชาชนและประเทศชาติสืบไป โดยตลอดพระชนชีพสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อพัฒนาประเทศและประชาชนทางด้านการสาธารณสุขการศึกษาทั่วไปการศึกษาของสตรีทรงริเริ่มกิจการทอผ้าการประกันภัยและหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ซึ่งองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์สุขภาพและการอนุรักษ์พัฒนาด้านวัฒนธรรมเนื่องในโอกาสวันครบ 150 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพ 10 กันยายน 2555 โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้คุณหญิงชวลี อมาตยกุล รองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำเจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมในการจัดหาเงินรายได้จากการจำหน่ายข้าวแช่และผลิตภัณฑ์ต่างๆของวังสระปทุมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า เวลา 17:33 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอนิทรรศการพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในวาระฉลอง 100 ปีวันประสูติ 6 พฤษภาคม 2566 เรื่องเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนาซึ่งจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นคุณูปการต่อประเทศชาติทางด้านการศึกษาสาธารณสุข วิทยาศาสตร์ ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และสาธารณกุศลต่างๆ และเนื่องในโอกาสที่ที่ประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 41 ของยูเนสโกมีมติยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลสำคัญของโลกผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์พื้นฐานและคณิตศาสตร์และด้านวัฒนธรรม โดยมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานมูลนิธิพิจารณาเห็นว่าวังสระปทุมเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงงานอันยังประโยชน์แก่ประเทศชาติและราษฎรรวมทั้งเคยประทับเมื่อครั้งทรงพระเยาว์จึงได้จัดกิจกรรมพิเศษประกอบด้วยนิทรรศการเรื่องเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนาซึ่งจัดแสดงสิ่งของส่วนพระองค์อาทิพระอู่รถเด็กรถลากของเล่นที่ทรงจูงถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประทับเล่นครั้งทรงพระเยาว์บริเวณบังสระปทุมผ้าปักครอสติดฝีพระหัตถ์และไปรษณียบัตร ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงตั้งพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าหรือพระตำหนักใหญ่วังสระปทุมที่ประทับของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าขึ้นสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชปรารภว่าวังสระปทุมเป็นสถานที่สำคัญของพระราชวงศ์และชาติสมควรจัดตั้งให้เป็นแหล่งศึกษาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าซึ่งทรงเป็นแบบอย่างอันดีงามของการดำเนินชีวิตและการศึกษาด้านประวัติศาสตร์ศิลปศาสตร์และวัฒนธรรม โดยจัดแสดงเป็นหอเทศกาลจัดฉายวิดีทัศน์สารคดีพระราชประวัตินิทรรศการการบูรณะซ่อมแซมพระตำหนักใหญ่และนิทรรศการเฉลิมศตพัฒน์กัลยาณิวัฒนาส่วนพระตำหนักใหญ่จัดแสดงเหตุการณ์สำคัญของชาติในช่วงเวลาต่างๆรวมทั้งสิ่งของเครื่องเรือนเครื่องใช้ในแต่ละห้องที่จัดแสดงตามการสืบค้นจากหลักฐานและภาพถ่ายเก่า นอกจากนี้ยังมีร้านจำหน่ายของที่ระลึกซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ภาพวาดฝีพระหัตถ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเช่นเสื้อถุงผ้ากล่องใส่ของสมุดบันทึกและอาหารว่างเช่นตับบดขาไก่สาคูและข้าวตังเมี่ยงกระท้อนผู้สนใจสามารถเข้าชมพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าวังสระปทุมได้ระหว่างวันที่ 18 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 ในวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 022513999 ต่อ 503
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายเชียงราย Flower and Art Festival 2023 วันนี้เวลา 18:30 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังสวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายทรงเปิดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงรายเชียงราย Flower and Arts Festival 2023 ซึ่งจังหวัดเชียงรายร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตลอดจนประชาชนจังหวัดเชียงรายสนับสนุนการจัดงานขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดและยกระดับการจัดงานเป็นงานท่องเที่ยวในระดับประเทศและอาเซียนรวมทั้งเพื่อส่งเสริมสนับสนุนและอนุรักษ์ไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ตลอดจนสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มสาขาอาชีพ งานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเชียงราย 2023 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ธันวาคม 2566 ถึง 2 มกราคม 2567 พร้อมเปิดพื้นที่จัดงานให้เป็นพื้นที่สร้างสรรค์ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตในท้องถิ่นโดยเปิดเป็นสวนสาธารณะที่มีเอกลักษณ์ณบริเวณสวนไม้งามริมน้ำกกและกระจายพื้นที่จัดงานไปอีก 4 อำเภอประกอบด้วยอำเภอดอยหลวงมหกรรมไม้ดอก 4 เผ่าชาวดอยหลวงณหนองหางปงอำเภอป่าแดดวิจิตรศิลป์ดอกไม้งามตาของดีล้ำค่าข้าวหอมป่าแดดณที่ว่าการอำเภอป่าแดดอำเภอพญาเม็งรายตามรอยศรัทธาไหว้สาคุ้มพญาเมืองรายณหนองโป่งและคุ้มพญาเมืองรายและอำเภอแม่จันดอกไม้บานที่ลานโป่งณน้ำพุร้อนป่าตึง สำหรับกิจกรรมในสวนไม้งามริมน้ำกกมีการเปิดสวนภายใต้แนวคิดคำอธิษฐานผ่านดอกไม้ถึงดวงดาวการจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับและสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของดีเชียงรายขวงวัฒนธรรมแสดงวัฒนธรรมชนเผ่าชาติพันธุ์17 ชาติพันธุ์และนิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชนทั้งนี้เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2566 องค์การยูเนสโกประกาศรับรอง 55 เมืองทั่วโลกเข้าร่วมเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกซึ่งรวมถึงจังหวัดเชียงรายได้รับการรับรองเป็นเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกด้านการออกแบบด้วย
แหล่งประวัติศาสตร์ตั้งแต่ยุคการค้า